ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจากค่ายไอ
I am
I am
ค่ะ
แนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพรวรัตนาพรค่ะ
ผมเทอร์โบครับ
แซมมี่นิชค่ะ
ต้านานาคุณครับ
อ่ะวันนี้เรามาร่วมงานเนาะเออเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกก่อนความรู้สึกที่มาร่วมงานวันนี้กับทางไอคอนสยาม
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรามางาน Pre Countdown นะคะ ตื่นเต้นมากค่ะ เอาจริง ๆ อันนี้ถือว่าเป็นเวทีใหญ่
ใหญ่มากค่ะ
ส่งท้ายปี
ใช
อืม
่
ค่ะ สำหรับแพรวตื่นเต้นมากค่ะ ครั้งแรก อันนี้อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่ได้มาแสดงที่ ICONSIAM ค่ะ
อืม
ก็สำหรับผมผมตื่นเต้นมากไม่นึกว่าคนจะเยอะขนาดนี้ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเวทีแรกของผมที่แบบว่าใหญ่ขนาดนี้ครับผม
ของแซมมี่ก็ได้เล่นไอคอนปีที่แล้วเหมือนกันปีนี้ก็เวทีใหญ่ขึ้นก็ตื่นเต้นมากค่ะ แต่เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานวันนี้ค่ะ
ของผมก็เช่นกันครับ เป็นเกียรติมากๆ ก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเวทีนี่แม่งโคตรใหญ่เลย แล้วเอ้ยแต่แต่แบบบรรยากาศคือดีมากๆนะครับ คือตอนเรามา sound check เนี่ย ตอนแรกมันจะแบบร้อนมากๆ แต่ว่าตอนนี้ก็แบบอากาศเริ่มดี ท้องฟ้าน่าจะกำลังสวยงามเลยตอนตอนที่เราร้องนะครับก็
ให้เราขึ้นก่อน
ค่ะ
น่าจะดี
อ่ะเราเตรียมความพิเศษอะไรยังไงมาบ้างคะสำหรับเวทีนี้อ่า
เดี๋ยวความพิเศษอะไรบ้างไหม
ใช่เตรียมเตรียมโชว์เตรียมอะไรยังไงมาบ้าง
ของผมผมว่ามันผมผมเตรียมไปพิเศษทุกเวทีอะ
อ่าเอาถึงความพิเศษของเวทีนี้ก่อนว่าเราเตรียมอะไรยังไงมา
ของหนูคือหนูได้มาเปิดเพลงใหม่สองเพลงของหนูแล้วค่ะที่เพิ่งปล่อยมาปีนี้ก็เพลงชื่อว่าแค่สองกับเพลงช้าช้าค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวคืนนี้ก็มาเจอกันได้เลยค่ะ
มันตื่นเต้นทุกโชว์อยู่แล้ว ต้องรอติดตามดูว่าจะเล่นอะไร แล้วก็พวกเราสี่คนจะเล่นอะไรอ่าผมผมเตรียมมาสองเพลงให้ทุกคนได้ฟังกัน
ก็เพิ่งปล่อยเพลงใหม่นะคะชื่อเพลงนางร้ายวันนี้เป็นงาน on stage ครั้งแรกนะคะ อยากให้ทุกคนได้ฟังกันโชว์สนุกมาให้ เอ่อได้เต้นกันแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าน่าจะไม่ค่อยได้แบบได้ฟังที่ไหน เราทำดนตรีมาใหม่ แต่ว่าเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะรู้จัก
มันก็จะพิเศษตรงที่ว่ามันจะเป็นเมดเล่แล้วก็จะเป็นเพลงที่ หลายๆคนเคยได้ยินมาแล้วหลายๆคนรู้จักแล้วก็ รับรองว่าสนุกสนุกไปกับทุกคนแน่นอน
อ่าเดี๋ยวฝากให้แฟนๆแบบว่ารอติดตามนะคะแล้วก็ เขาดาวน์เนาะมีแบบสามวันเลย
สำหรับใครนะคะที่อยากชมโชว์สนุกสนุกบอกเลยว่า ICONSIAM ไม่แพ้ใครแน่นอนนะคะมาวันนี้ไม่ทันยังมีอีกวันที่ สามสิบแล้วก็ สามสิบเอ็ด นะคะรับรองจัดยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน ทางช่อง iAM นะคะแล้วก็เวดีด้วยนะคะส่วนช่องทางเรานะคะแพรวรัตนาพรภาษาไทยทุกแพลตฟอร์ม
ก็คือช่อง YouTube I am Music Label นะครับ แล้วก็ช่องทางติดตามส่วนตัวนะครับ ก็ ไอ จี is Turbo ครับผม
มีจุดนิชค่ะในทุก streaming platform
สามารถติดตามได้ทาง iAM แล้วก็ช่องทางส่วนตัวนะครับต้า underscore ปีหน้าเดี๋ยวมีเพลงออกมาแน่นอนครับ